MT อัปเดตของตัว Nestle ทุกคนวันนี้วันที่ 14 กันยายนเดิมที Nestle จะปิดรับสมัครวันนี้ แต่เขาขยายการรับสมัครค่ะไปถึงวันที่ 30 กันยายน เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคนที่อยากจะเติบโตสาย sales Modern Trade เติบโตไปเป็นอะไรพี่ลัก Sales Executive ทำหน้าที่อะไรพูดง่ายๆ สมมุติมีสินค้า Nestle วางอยู่ที่ห้าง อันนั้นแหละคือที่ที่เรากำลังจะไปค่ะ เรากำลังดูแลสินค้า line product บางตัวและบางพื้นที่ตาม area พื้นที่ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องมีแน่นอนงานเซลล์มันเป็นงานหน้าบ้าน คุณต้องสามารถไปอยู่ที่หน้างานหน้าบ้านได้ทุกจังหวัดที่เราต้องดูแล เพราะฉะนั้นจะต้องสามารถขับรถได้ย้ายได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจให้รีบสมัครเข้าไป ในขณะที่ใครหลายคนค่ะที่ผ่านในเรื่องของตัวโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย HR เขาติดต่อเรากลับมาทุกคนให้ทำอะไรสิ่งที่เรียกว่า Online Assessment หลายคนได้ทำ video interview แล้ว ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าของตัวของ Nestle ค่ะ ตอนต้นปีสิ่งที่เขาให้ทำคือข้อสอบที่เป็น Six Assessment บวกด้วย video interview เพราะฉะนั้นหลายคนตอนนี้เริ่มได้ทำแล้ว แล้วพี่ลักษณ์จะบอกว่าบางคนได้ทำแค่part ที่เป็น video interview ซึ่งพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขาเคยสอบ Pulsify มาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครที่สมัครเข้าไปไปดูอีเมลไปเช็คอีเมลด้วย ส่วนใครที่จะเตรียมความพร้อมในการทำข้อสอบรวมไปถึงการทำ video interview พี่ลักษณ์จะบอกว่าถ้าจะ self learning นะคะสามารถใช้เซตหนังสือ แต่ถ้าใครจะ all in ให้เรียนเป็นแบบสอนสดโดยที่จริงๆ มันมีเรียนแบบเป็นเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งจะเรียนแค่การฝึกทำข้อสอบและการผ่าน video interview เพราะฉะนั้นเป็นแบบไหนปรึกษาเข้ามาได้เลย ทีนี้พูดถึงของตัว video interview นิดนึงค่ะมันเป็นแบบไหน มันจะเป็นข้อสอบเขาจะเด้งขึ้นมาเป็นโจทย์ให้ แล้วจะนับเวลาถอยหลังทุกคน ซึ่งคำถามจะมีประมาณ 3-4 คำถามให้เราได้ตอบ โดยที่เทคนิคการตอบนะ พี่ลักษณ์จะบอกว่าพยายามดึงนะคะ story ของตัวเองออกมาคุยกับเขา เพราะ Nestle เป็นโครงการ Management Trainee ที่ video interview มีข้อสอบภาษาไทย ที่อื่นไม่มี ที่อื่นข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษหมด เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพี่ลักษณ์แต่อยากจะทำงานเงินเดือนมีเงินเดือนสูงเงินเดือนดีๆ career path การเติบโตไปเป็น manager เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่า Nestle เหมาะกับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้รีบไปสมัครซะ และถ้าใครอยากจะปรึกษาโครงการ Management Trainee ทั่วประเทศไทยปรึกษาได้ฟรี ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ